น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลับมาทวงบัลลังก์นางเอกเบอร์หนึ่งอีกแล้วครับ โอ้โห ล่าสุดนะครับผมน้องโซเฟียเพชรบ้านแพง ได้ปล่อยผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดของตัวเองนะครับก็คือ สิเป็นให้ได้ไอดอลนะครับโซเฟียเพชรบ้านแพงตอนนี้ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ยังติดแฮชแท็กหกในมาแรงนะครับผม ปล่อยออกมาในช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเมื่อเช้านี้นะครับ วันที่ หก มกราคมนะครับ เวลา เก้านาฬิกาตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน วิวนะครับ และก็ยังทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังติดแฮชแท็กหกในมาแรงในหมวดเพลงในหมวดช่องเพลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาดูหมวดทั่วไปก่อน หมวดทั่วไปก็ยังยังไม่เห็นเนาะ อ่ะตอนนี้ติดในหมวดเพลงนะครับ หกในมาแรงนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ออกไปหน้าชุมชนก็ได้หรือแชร์ออกมาหน้าเฟซก็ดีนะครับผมเพื่อเป็นการผลักดันสนับสนุนผลงานของสาวน้อยลูกครึ่งคนนี้นะครับ น้ำเสียงของเธอเพราะมากแล้วถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีมากๆ โอ้โห แล้วใน เอ็ม วี นะครับน้อง อุ๋งอิ๋ง ก็มีอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ใน เอ็ม วี ด้วย เพราะว่าอุ๋งอิ๋งก็คือเป็น ไอดอลของน้องโซเฟียนะครับ ถ้าจะย้อนไปพูดถึงไอดอลเนาะ อ่ะครั้งแรกที่อุ๋งอิ๋งกับโซเฟียเจอกันก็ในรายการซูเปอร์เทนนะครับ เมื่อประมาณ เจ็ด เดือนที่ผ่านมาเนาะซึ่งน้องโซเฟียก็ได้ร้องเพลงของอ่าหอบฝันมาหลังฮ้านเนี่ยของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยในรายการซูเปอร์เทนนะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ทำเอาน้องโซเฟียน้ำตาไหลก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัว เข้ามาเซอร์ไพรส์อยู่ในรายการเลยโซเฟียกั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วก็ถึงขนาดร้องไห้เลย เพราะว่าไอดอลของเธอ มาเซอร์ไพรส์ในรายการ เรียกได้ว่าคลิปนั้นก็กลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลนะครับ เป็นที่ถูกพูดถึงกันชั่วข้ามคืนเลย แล้วก็คลิปของรายการซูเปอร์เทนคลิปนั้นนะครับ คลิปที่อุ๋งอิ๋งมาเซอร์ไพรส์โซเฟียในรายการเนี่ยก็ยอดทะลุ สี่ ล้านกว่าวิวไปที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ และหลังจากนั้นนะครับ น้องโซเฟียก็หลังจากที่มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแล้วก็อุ๋งอิ๋งไปเซอร์ไพรส์ในรายการ แล้วก็ตอนแรกน้องโซเฟียก็มาเขาเรียกว่ามารับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง และหลังจากนั้นก็ได้มาเซ็น สัญญากับทางบอสโจโยมานินนะครับ เป็นศิลปินในสังกัดของสาวน้อยนะครับลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะก็มาเป็นอีกหนึ่งศิลปินในสังกัดนะครับ แต่ว่าไม่ได้สังกัดกับทางวงใหญ่นะครับ ก็จะมีผลงานเพลงเอยหรือว่ามารับเชิญเอยเป็นบางวันนะครับ นี่แหละครับผมจนล่าสุดนะครับ ได้ปล่อยผลงานเพลงเป็นของตัวเองนะครับ ก็คือเพลงสิเป็นให้ได้ไอดอลนะครับ โอ้โห ฟังกันหรือยังครับ ฟังแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง เนี่ยนะผมปั่นทั้งวันเลยนะครับ อ่ะจะเปิดให้ดูเลย เพลงเพราะมาก เนื้อหาเออ เอ็ม วี ดีมาก ชอบแล้วโซเฟียก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมาก เก็บได้ทุกรายละเอียด เห็นถึงน้ำเสียงที่ทรงพลัง เด็กน้อยอายุสิบ สิบกว่าปีเอง สิบสอง ใช่ไหม ทำไมเก่งขนาดนี้เนาะ เก่งมาก น้ำเสียงไม่ธรรมดาจริงๆ สิเป็นให้ได้ ไอดอล นี่นะครับ สิเป็นให้ได้ไอดอลนะครับผม ศิลปินโซเฟียเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็คำร้องทำนองโดยอาจารย์นาลิสนะครับ อารันรุตครับผม เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับ โปรดิวเซอร์ธนาเอกิติศักดิ์นะครับผม อำนวยการผลิตโดยโจยมนินครับ โปรดักชั่นนะครับ วิเลศจันทเขต ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ เป็นอีกหนึ่งผลงานที่รู้สึกว่าสุดยอดจริงๆคุณภาพมากๆ เห็นถึงความน่ารักของน้องโซเฟียเลย แก้วเสียงดีมาก แล้วก็เก่ง เก่งเกินตัวเกินวัยจริงๆ เด็กอายุแค่ สิบสอง ปี แต่แบบน้องไม่มีความตื่นเต้นเลย ไปเห็นน้องร้องอยู่หน้าเวทีก็สุดยอด แทบไม่ตื่นเต้นเลย อืม แล้วจะมีช่วงท้ายๆนะครับ ที่มีอุ๋งอิ๋งออกมาเนาะ นี่นะ อุ๋งอิ๋งก็มาให้กำลังใจน้องนะครับ นี่บอสโจพามา พาไปเจอไอดอล สวยๆเนาะ น่ารักเนาะ นี่นะ เจออุ๋งอิ๋งแล้ว เจอพี่อุ๋งอิ๋งแล้ว มีสวัสดีกันด้วย กอด โอ้โหอืม ขึ้นเวที ครับผม อ่ะ เราแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอุ๋งอิ๋งนะครับ แฟนคลับสาวน้อยทุกๆคนช่วยกันเข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ไปปั่นยอดวิวช่วยน้องโซเฟียด้วยนะครับ ขอให้เพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงนะครับ อ่า เชื่อว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยช่วยกันแน่นอน แล้วก็แฟนคลับสาวน้อยเนี่ยเป็นแฟนคลับที่น่ารักมากๆ แฟนคลับที่สนับสนุนผลงานของศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนเลย เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่หายากมาก และแฟนคลับสาวน้อยเนี่ยทำได้ครับ สุดยอดจริงๆ แล้วเชื่อว่าจะต้องติดหนึ่งในมาแรงแน่นอน ยอดวิวจะต้องทะลุล้านภายในไม่กี่วัน ไม่นานนี้แน่นอนอะเผลอๆทะลุวันนี้เลยนะครับอะช่วยกันเข้าไปปั่นปั่นปั่นแล้วครับ บ่าวโจ้ฟังไปหลายรอบแล้วนะวันนี้อืมอ่า แล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าเธอ เคยเธอเธอได้รับฉายาว่าเป็นนางเอก เอ็ม วี เบอร์หนึ่งอันดับหนึ่งเพราะว่าอะไรเพลงไหนที่มีอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ใน เอ็ม วี จะเห็นหลายๆเพลงเนาะเพลงนั้นยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องจะเห็นเพลงแรกเนาะเพลงของพระเอกอ่านัทสุรศักดิ์ใช่ไหมที่เขาเรียกว่า ธรรมดาแต่ว่าพิเศษเนาะ ยอดวิวก็เยอะมากเลยนะ ยอดธรรมดาแต่ว่าพิเศษนี่ยอดวิวสี่ล้านสี่แสนวิวแล้วก็มาหลายๆเพลงนะครับที่มีอุ๋งอิ๋งอยู่ใน เอ็ม วี ยอดวิวเพลงก็ทะยานขึ้นแบบอย่างต่อเนื่องจริงๆแล้วมาล่าสุดเพลงของพระเอกวัดศิวดลโอ้วัดศิวดลถึงขนาดร้องไห้เลยครับน้ำตาไหลเลย ที่ ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ติดหนึ่งในมาแรงด้วยแล้วก็มาล่าสุดเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งที่นำมา cover นะครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้องนะครับยอดวิวก็ทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้ สองจุดหก ล้านแล้วนะครับ อืม สุดยอดจริงๆครับแต่ว่ารู้สึกว่า ตั้งแต่เห็นอุ๋งอิ๋งเล่น เอ็ม วี มาหลายๆเพลงหลายๆหลายๆครั้งแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งมีความสามารถในด้านการแสดงมากเลยนะ อ่ะเราจะเห็นว่าอ่ะน้องเป็นคนที่ร้องเก่ง ร้องดีมีด้านมีพลังเสียงที่แบบ ที่เกินตัวเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนบอสโจบอกอะว่าตัวเล็กๆแต่เสียงเท่าช้างอ่าแต่ หลังๆเราก็ได้เห็นแล้วอุ๋งอิ๋งมีความสามารถในด้านการเต้นด้วยน้องเต้นเก่งมากหลังๆเห็นเต้นบนเวทีคือเต้นเก่งมากแล้วเต้นน่ารักอะโยกดุกดิกดุกดิกหน่อยกำลังน่ารักนะครับแล้วก็หลังๆตั้งแต่เห็นไป ถ่าย เอ็ม วี หลายๆเพลงเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็เล่น เอ็ม วี ได้ดีมาก เขาเรียกว่าเข้าถึงบทบาทเนี่ยแหละแสดงว่าน้องต้องมีความสามารถในด้านการแสดง อืมเป็นเป็นคนที่เก่งรอบๆด้านจริงๆครับเก่งทุกๆอย่างจริงนะครับอ่ะ นำมาถึงเพลงนี้เนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มาปรากฏตัวนะครับมาเล่น เอ็ม วี ให้กับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนะครับ อ่ะขอให้เพลงนี้ก็ยอดวิวปังๆนะครับ ปังๆขอให้ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไม่ว่าจะทำผลงานอะไรมาเขาทำด้วย สุดฝีมืออะครับอืมเต็มที่ทุกผลงานจริงๆแล้วเราก็ได้เห็นเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อเพลง เสียงร้องเอยดนตรีเอยแล้วก็ เอ็ม วี เอยอะไรเอยเนี่ย ถือว่าสุดยอดมากๆมัน smooth มันลงตัวไปหมดเลยมาบวกกับเสียงร้องของน้องโซเฟียเองนะครับ สุดยอดจริงๆอ่ะน่าสนับสนุนนะครับผมสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนนะครับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนะครับขอให้น้องโด่งดังแล้วก็ขอให้เพลงนี้ปังๆดังๆนะครับขอให้ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขอให้ติดหนึ่งในมาแรงนะครับผมอ่ะสู้ๆครับ อ่ะฝากด้วยนะครับผม สิเป็นไฮได้ไอดอลนะครับใครยังไม่ฟังต้องฟังนะครับหรือว่าใครฟังแล้วฟังอีกนะครับบ่าวโจ้ฟังน่าจะประมาณเกือบร้อยรอบแล้วนะครับวันนี้เนาะอ่ะไปแล้วครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สิเป็นให้ได้ไอดอลด้วยครับเด้อฝากนะครับ